แอฟขอบคุณอดีตสามีไม่พาลูกเจอแมท ภีรนีย์ เรียกได้ว่านางเอกสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ คุณแม่คนสวย ได้ให้สัมภาษณ์ถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักกับลูกสาวน้องปีใหม่ พร้อมทั้งถามถึงเรื่องที่อดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์มีความคิดอยากแต่งงานอีกครั้งกับแมท ภีรณีย์ หลังๆปีใหม่เขาดูเป็นสาวหวานบ่อยขึ้น เป็นวาระโอกาสค่ะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ ปกติเขาคึกคักมาก แต่ว่าถ้าเป็นวาระโอกาสก็เป็นไปตามวาระโอกาสค่ะ วันแม่ปีนี้คาดหวังอะไรขนาดไหน พูดง่ายๆนะลูกนะ ให้แม่พูดน้อยลงแค่นั้นก็พอแล้ว ความจริงคือหนูก็เป็นเด็กดีอยู่แล้ว ทุกวันนี้เราก็มีความสุขกันอยู่แล้วราบรื่นดี ก่อนหน้านี้สงกรานต์ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องแมทว่ามองไปถึงเรื่องแต่งงาน หลายคนห่วงความรู้สึกเรา ขอบคุณที่เป็นห่วงความรู้สึกค่ะ แค่นั้นตอบอะไรไม่ได้ ล่าสุดสงกรานต์ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ตัวเขาก็ยังไม่กล้าพาน้องไปเจอแมทเพราะเกรงใจแอฟ ตัวเราเองสะดวกไหมถ้าเขาจะเจอกัน อันนี้คือสิ่งที่คุณสงกรานต์พูดใช่ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดี สิ่งหนึ่งที่คุณพ่อจะนึกถึงความรู้สึกลูก ขอบคุณเขามากๆ แสดงว่าเขาแคร์ความรู้สึกลูก อึดอัดไหมเวลามีข่าวถึงฝ่ายนู้นก็ต้องพุ่งมาถามที่เราตลอด จริงๆ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยแล้ว เพราะภาพมันก็เห็นชัดเจน ทุกวันนี้มีความสุขมากกับลูกแล้วก็งาน